สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกับโกมินอีกคือเก่าครับ ในช่อง แอมมี่ and โกมิน Family ครับผมปลาทูครับปลาทูปลาทูตัวใหญ่ๆใบบักขามอ่อน บักกอกครับ เมนูนี้โกมินสิเฮ็ดหยังน้อมันก็มีเครื่องแกงเฮาเนาะครับเนาะมีบักพริก กระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูดครับว่ากันไปต้นหอม มะเขือเทศครับ เมนูนี้ครับ เมนูนี้ก็คือ ต้มส้มปลาทูใส่ใบบักขามอ่อน ใส่บักกอกครับ มีการเสียเวลาครับพี่น้องครับข้างหม้อให้เดือด เครื่องแกงลงเลยครับ แก้คาวดับคาวครับ ใส่เลย โอ้ยควันกรุบเครื่องแกงลงครับมะเขือเทศลงไปบักกอกลงไปครับนี่มะเขือเทศบักกอกลงไปเลยครับ ปาดลงไป ต้มให้น้ำให้เดือดจักหน่อยก่อนครับจังหวะนี้เราก็ใส่ปลาแดกลงไปครับ ช่วงรอหม้อเดือดนะครับ ใส่ลงไปปลาแดก เกลือชูรส ตอนนี้ครับโกมินก็ใส่ใบบักขามอ่อนลงไปครับ ส้ม ส้มส้ม ให้ส้มเนาะครับเนาะ สามอย่างบ่ส้มอยู่บ่ อ่ำหล่ำเลยล่ะครับ พี่น้องเอ้ย ส้มอ่ำหล่ำ ซดร้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ ซดร้อนๆครับ อย่าเป่าอย่าเป่ามันสิเย็น กินร้อนๆจั่งแซ่บครับ รอให้หม้อเดือดอีกรอบครับ พอหม้อเดือดแล้วเนาะครับพี่น้อง ปลาทูลงเลยครับ ปลาทูลงต้มให้สุกเด้อครับเด้อ ต้มแซ่บๆ อ่ำหล่ำครับ
ไปอะไรกันจ๊ะ
สูตรนี้เป็นสูตรบ้านๆครับ บ้านๆตามสไตล์โกมินทร์นะครับ อ่ำหล่ำอ่ำหล่ำนำกันครับพี่น้องครับ ปลาอื่นก็ได้เด้อครับ ใช้ปลาอื่นก็ได้ ต้มอยู่ทุ่งอยู่ อยู่ไร่อยู่นานี่ ใส่บักกอกนี่มันสุดยอดอีหลี อีสานบ้านเรานี่ครับ รอหม้อเดือดก่อนครับพี่น้อง หม้อเดือดแล้วก็ชิม ปรุงรส ให้มันเข้าที่เข้าทางครับ ปรุงรสตามใจชอบเราเนาะครับเนาะ
มาอยู่ พูดอ่ะเว้ยมึงมากกันยานเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ เอา
หม้อเดือดเดือด โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย น้ำมันสิออกแหล่ๆจักหน่อยนะครับเด้อ แหล่บักกอกครับ แหล่บักกอกแหน่ สีสันจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง บ้านบ้านครับ แซ่บคือเก่า อ่ำหล่ำอ่ำหล่ำครับพี่น้อง รสได้ปรุงรสได้ที่แล้ว หอมซอย ลงเลยครับ หอมซอยลงเลย โอ้ย มามาพี่น้อง ซดฮ้อนๆครับ ต้มส้มปลาทูใส่ใบขามอ่อน ใส่บักกอก ส้ม ส้มตายบ่เอาเรื่องครับพี่น้องครับ โอ้ย ส้มคักขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ กินนำกันครับพี่น้องครับ
ทำไมมันขึ้นมาตั้งแต่วันนั้นเลยเนี่ย
ได้การแล้วครับพี่น้องครับ รสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วเนาะ ไปพี่น้องครับ ตักใส่ถ้วยซดฮ้อนๆนำกันครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ต้มส้มปลาทูใส่ใบขามอ่อน ใส่บักกอก แซ่บๆอ่ำหล่ำนำกันนะครับพี่น้องครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ เมนูนี้ครับ เมนูแบบบ้านๆครับ สไตล์โกมินเนี่ยนะครับ ซดฮ้อนๆนะครับเด้อ บรรยากาศเข้าหน้าหนาว อ่ำหล่ำอ่ำหล่ำนำกันครับพี่น้องครับ ขอฝากช่องแอมมี่ and โกมิน Family นั่นนะครับพี่น้อง บ๊ายบาย